ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันด้วยครับผมเราเนี่ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของวันนี้นะผมที่ผมพามารับกันนั่นก็คือแวนสไมลี่นะผมหรือว่าหัวแวนอันนี้นั่นเองนะเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกกันทั้งหมด 3,000 ชิ้นนะผมแล้วตอนนี้เนี่ยของออกมาแล้วผมแค่ 1 ชิ้นเท่านั้นเองนะครับส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นวันนี้นั่นคือ map VansWorld นั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาละผมหลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest วันนี้นั้นเพื่อนอ่ะเนี่ยผมทางด้านบนขวามือตรงนี้ผมคำว่า UGC เพื่อนๆกดขึ้นมาดูได้เลย quest ของเราผมมีด้วยกันทั้งหมดแค่ 3 อย่างเท่านั้นนั้นเพื่อนซึ่งอย่างแรกนะผมก็คือการแข่งทั้งหมดเนี่ย40 รอบนะผมแล้วก็อย่างที่2นะผมก็คือการเล่นจนถึงเลเวล15 นั่นเองนั้นเพื่อนแล้วก็อย่างสุดท้ายนะผมเขาให้เรา complete daily quest นะผมเป็นจำนวน 3 วันนั่นเองนั้นเพื่อนซึ่งวันหนึ่งเนี่ยมันจะมีอยู่3 quest นั้นเพื่อนอ่ะส่วนวิธีการทำนั้นเพื่อน complete 40 race นะผมตรงนี้นั้นเพื่อนอันนี้เพื่อนๆต้องทำการแข่งทางด้านขวามือตรงนี้ผมอันนี้ใครไม่ขึ้นเนี่ยเพื่อนๆก็รอมันแป๊บนึงแล้วผมเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็กดจอยตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะมันก็จะเป็น map หน้าตาอย่างนี้นะเพื่อนเสร็จแล้วน่ะตรงนี้นะผมเขาจะให้เราแข่งขันกันนั่นเองนั้นเพื่อนโดยตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ยากมากมันไม่ยากมากนั้นเพื่อนอันนี้แค่เพื่อนๆนะผมต้องทำการเข้าเส้นชัยให้ได้แค่นั้นเองนะผมเพื่อนๆก็แค่วิ่งตามเส้นทางอย่างนี้ไปเรื่อยๆได้เลยครับผมแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้ผมก็ภาพไปไว้แล้วเดี๋ยวกลับมาอีกทีนะผมตอนที่ผมใกล้ถึงเส้นชัยเลยละกันนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผมเส้นชัยของเราน่าจะอยู่ตรงนี้นั้นเพื่อนก็สุดละไปต่อไม่ได้แล้วผมอ่ะแล้วก็ที่เหลือนั้นเพื่อนก็แค่รอเวลาเขานับหมดนะผมแล้วเดี๋ยวตัดออกไปเจอกันข้างนอกอีกทีหนึ่งนะผมว่า quest ของเราเนี่ยจะขึ้นหรือเปล่านะครับ อ่ะโอเคครับผมหลังจากที่แข่งจบมานั้นเพื่อนอ่ะขออนุญาตดู quest หน่อยละกันเมื่อกี้1/40ใช่ไหมอ่ะเนี่ยผมเป็น2/40แล้วนั่นเองนั้นเพื่อนแล้วก็อย่างที่2นั้นเพื่อนอันนี้นะผมใครที่ยังไม่เวล15เนี่ยอันนี้เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะผมเล่นไปเรื่อยๆผมว่า40รอบเนี่ยยังไงก็เวล15แน่นอนนะเพื่อนเพราะผมเข้ามาแป๊บเดียวเองก็เวล5แล้วนะผมแล้วก็ส่วน quest สุดท้ายนั้นเพื่อนในส่วนของ Complete 9 Daily Quest นะผมให้เพื่อนทำการกดตรงนี้ขึ้นมานะผมทางด้านขวามือเห็นไหมเห็นเมาส์ผมไหมเพื่อนๆตรงนี้ผมกดขึ้นมา อ่ะจากนั้นนะผมอันนี้จะเป็น main quest เพื่อนๆกดไปนะผมมันจะมีคำว่า Daily Quest อยู่นะผมซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมทำ quest ไปละ1อันนั้นเพื่อนแล้วก็ quest ที่เหลือตรงนี้นะผมให้เพื่อนสังเกตของเพื่อนนะผมว่า quest เนี่ยเหมือนกับผมหรือเปล่านะผมของผมเนี่ย quest ที่ผมได้ก็คือการทำ heel flip นะผมเป็นจำนวน50 ครั้งแล้วก็ทำ manual นะผมเป็นจำนวน 3,000 นะผมซึ่งวิธีการทำพวกนี้เนี่ยให้เพื่อนสังเกตทางด้านขวามือนั้นเพื่อนมันจะมีตรงนี้อยู่อ่ะใครขึ้นอะไรมาเพื่อนๆก็ทำตามนั้นได้เลยครับผมอ่ะของผมมันจะมี manual อยู่ 3,000 แล้วก็ heel flip อยู่3/50 นั้นเพื่อนเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปทำในส่วนของอันนี้ก่อนเลยละกันนะผมอ่ะนี่ปุ๊บ เพื่อนๆจะมาทำตรงนี้ก็ได้นะผมแนะนำมาทำตรงนี้ก็ง่ายนะผมอ่ะพอตรงนี้ปุ๊บเพื่อนๆกดเลข3นะผมผมเลข3เห็นไหมมันก็จะขึ้นมา1แล้วผมอ่ะพอมันลอยเนี่ยเพื่อนๆก็กดทีนึงแล้วผมพอมันลอยก็กดทีนึงแค่นี้เองนั้นเพื่อนอ่ะลอยปุ๊บกดทีนึง เห็นไหม quest ของเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนั่นเองนั้นเพื่อนทำง่ายนั้นเพื่อน quest นี้นะผมแต่เพื่อนเนี่ยต้องทำ3วันแค่นั้นเองนะผมแล้วก็อย่างสุดท้ายนะผมของผมเนี่ยได้เป็นแบบ manual ใช่ไหมอันนี้นะผมให้เพื่อนทำการกด manual นะผมก็คือการกดตัว F นั่นเองนะผมใครที่ในมือถือเนี่ยมีปุ่มอะไรเพื่อนก็กดตรงนั้นไปครับผมซึ่ง manual อันนี้นะผมเขาจะเล่นให้เราอัตโนมัติเนี่ยแต่เราต้องมาคอยควบคุมทางด้านซ้ายมือนั่นเองนะผมเอาหลุด นะเนี่ยผมพอลูกศรมันลงแล้วก็กดขึ้นพอมันขึ้นเราก็กดลงแค่นั้นเองนั้นเพื่อนให้มันไม่หลุดครับผมนี่แต้มของเพื่อนเนี่ยก็จะขึ้นมาอย่างนี้นั่นเองนะเพื่อนก็ทำอย่างนี้ให้ครบนั้นเพื่อนจน quest ของเพื่อนเนี่ยผ่านนั่นเองนะผมแล้วเพื่อนๆเนี่ยค่อยไปกดดูคำว่า UGC ทางด้านบนตรงนี้นั้นเพื่อนอ่ะ quest ของเพื่อนเนี่ยวันหนึ่งมันก็จะเป็น3/9นั้นเพื่อนถ้าเกิดเพื่อนๆทำวันไหนที่ทำวันนี้นะผมมันจะเป็น3/9แน่นอนอ่ะที่เหลืออีก2วันเนี่ยเพื่อนๆก็เข้ามาทำ quest รายวันอย่างเดียวก็ได้นะผมถ้าเมื่อวันไหนที่แข่งขันครบ40รอบแล้วเนี่ยก็สามารถมากดเคลมตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะก็เป็นของฟรีง่ายๆอีกหนึ่งชิ้นละกันนะเพื่อนซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยครับผมแล้วเดี๋ยว EP หน้าผมจะพาเพื่อนไปรับเกมอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะ